สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์แคปิตอลนะครับสำหรับคลิปนี้แซมจะมาแนะนำ สี่ ประตูตัวเตี้ยปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับชุดนี้มีอยู่ สี่ คันนะครับผมเท้าความจากชุดที่แล้วก่อนคลิปที่แล้วนะครับ ที่แซม ทำรีวิวไว้ สี่ คันจากชุดที่แล้วเนี่ย ตอนนี้ไปหมดแล้วนะครับ ทั้ง สี่ คันเลยนะ แซมก็เลยคัดมาอีก สี่ คันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะ ชุดนี้อีก สี่ คันนะครับ สำหรับชุดนี้ก็เลขไมล์ก็จะขยับขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ เริ่มต้น หกหมื่นสองพัน จนถึง แปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ สี่ คันณตอนนี้ณตอนนี้คือยังว่างอยู่นะครับ ทั้ง สี่ คันเลยนะ ที่แซมคัดมานะครับ สี่ คัน นะครับ สำหรับชุดนี้เนี่ยก็คือไมล์ต่ำกว่าแสนทุกๆคันนะ แซมก็ไม่แน่ใจว่าจะยังมีคันสวยๆ ไมล์น้อยๆอยู่อีกไหมนะ แต่เท่าที่แซม ฟิลเตอร์แล้วเนี่ย ไมล์เข้มแล้วทุกคันนะครับ เท่าที่เหลือนะ อันนี้คือเป็น สี่ คันแซมคิดว่าน่าจะเป็น ชุดสุดท้ายแล้วล่ะที่สวยๆนะครับผมที่ไมล์ไม่ข้ามแสนนะ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ทั้ง สี่ คันเนี่ย ปี สิบเก้า สี่ ประตูเตี้ย เกียร์ธรรมดารุ่น E นะครับ ได้หลังคาแคลิบอยทรงเสมอหัวเก๋ง นะครับ ราคาเท่ากันทุกคันครับ สี่แสน อ่ะไม่ใช่ครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ทั้ง สี่ คันนะ เดี๋ยวพาไปดูทีละคัน รายละเอียดทีละคันนะ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งคันนี้ ที่เปิดฝากระโปรง เปิดประตูทั้ง สี่ บานนี้ คือคันที่แซมเตรียมที่จะส่งมอบรถนะครับ จากลูกค้าจังหวัดระยองนะครับ ซื้อเป็นเงินสดเตรียมตัวมารับรถละ เดี๋ยวแซมพามาดูนะครับว่า before ก่อนที่จะสปา ก่อนที่จะขัดสีต่างๆเนี่ย พอ after แล้วจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวท้ายคลิปพาไปดูนะ มาเดี๋ยวเริ่มจาก สี่ คันนี้ก่อนเลยนะครับ ทั้ง สี่ คันนี้นะ เริ่มจากคันนี้ครับผม สี่สามเจ็ดแปด นะครับ คันนี้นะ ไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งนะ คันนี้ สี่สามเจ็ดแปด มาดู คันนี้ที่ต้องมีเก็บชิ้นงานนะครับ ก็คือมีกันชนหน้า รวมไปถึงในส่วนของสะโพก หลังขวานะครับ สะโพกหลังขวานะ แค่นั้นนะครับผม นี่มาดูก่อนไฟหน้าสวยๆนะ ฮาโลเจน ไฟตัดหมอกฮาโลเจนนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผม ฝาก็เหมือนเดิมนะ ดูเลยนะ ดูนี่รอยอาร์คอะไรต่างๆอยู่ สติกเกอร์ใสๆนะ สติกเกอร์รองยางหรือว่าตาไก่ภาษาช่างที่เขาเรียกนะ รูกลมๆคมๆนะครับ ยาแนวนะ ตรงนะ ยาแนวตรงนะ หัวน็อตสวยนะครับ ด้านในสวยงามนะ เนี่ยสวยงามนะห้องเครื่อง นะครับ นี่คือยังไม่ล้างนะ ฐานแบตเตอรี่สวย นะครับ เพจสวยงามนะครับ ปี สิบเก้า มกสวยๆนะครับดูแก้มก่อนนี่เห็นไหม มีปั๊มโตโยต้านะ สวยงามคานไม่เงาครับ ย้ำอีกครั้งคานต้องไม่เงาน็อตต้องสีดำนะครับ ถ้าทำสีมาเป็นสีเดียวกับคานคือทับโดนทำสีมาแน่นอนตัว L ชัดเจนนะนี่ mark ตรงเห็นไหม หัวน็อตตรง สติกเกอร์โตโยต้าหม้อน้ำนะมาตรงไหม เนี่ยสวยๆเลยเห็นไหม ไล่มาเลย นะครับ นี่สวยงามนะนี่นะ นี่หัวน็อตสวยโตโยต้า นี่ตัว L เห็นไหมเนี่ยตัว L อยู่นี่ตัว L ปั๊มลมเอกเบรก เอ บี เอส สวยงามสติกเกอร์ ใสๆสวยๆนะครับผม อ่ะ ปิดนิดนึง อ่ะ อ่ะดูนะครับผม นี่ มีเก็บชิ้นงานนะครับกันชนหน้านะ ยางกู๊ดเยียร์นะครับคันนี้ยางปี สองพัน เท่าไหร่วะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม สวยๆเลย นะครับ อืม ดูเบาะเบาะยังเปี้ยอยู่นะครับ พลาสติกยังไม่หักนะเนี่ยเบาะ ก็ตามการใช้งานนะมียุบนิดนึงแต่ไม่ขาดนะครับผ้าไม่ขาดนะ กุญแจรีโมทครบนะครับ แก้มก็สวยงามนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่มา ลองดู mark อะไรต่างๆก็อยู่ครบๆนะครับ mark เห็นไหม mark อยู่ครบเลย วิธีการดูรถจมน้ำอย่างที่แซมเคยบอกเนาะเราดึงตรงเนี้ย เนี่ยดูหลังกันชนเนี่ยเห็นไหม เห็นสีเงินเงินข้างในไหมถ้ารถจมน้ำเนี่ยมันคือสนิมขึ้นแน่นอนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเหล็กประกบกันสามชิ้นไม่มีการปูดขึ้นมานะ ไม่มีสีโป๊ะนะครับสวยนะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม ดึงดูต่ออ่ะ อ่ะดูซอกนิดนึง อ่ะ สวยงามไหม ซอกประตูเขาสวยนะครับ นี่อ่ะ มาหัวน็อตสวยนะ หัวน็อตสวยสติกเกอร์ไม่มีรอยแกะไม่มีสีพ่นเข้ามานะ มาสำรวจเลขไมล์นิดนึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก กิโลเมตรนะ เข้าศูนย์ครั้งต่อไป ที่เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะวิ่งได้อีกประมาณ สี่พัน กิโลนะนี่นี่ของโตโยต้านะนี่โตโยต้าระยอง นะอยู่นี่นะโตโยต้าระยองนะครับผมในส่วนของภายในเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้ทุกคันนะเดี๋ยวแซมจะยกตัวอย่างแค่คันนี้คันเดียวเนาะจะได้คลิปมันไม่ยืดเยื้อเสียเวลานะเป็นเบาะผ้า พวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นเกียร์เดินหน้าหก speed แอร์ manual หน้าจอก็ ซี ดี ยู เอส บี เอ็ม พี สาม มาตรฐาน นะครับ จะมีช่องในส่วนของช่องเสียบกล้องบันทึกหน้าต่างๆนะครับ มีโหมด Eco Mode มีโหมด Power Mode นะ ประมาณนี้นะครับผม ก็นี่ เบาะผ้านะครับเหมือนกัน นี่สวยสวยงามนะ นี่ สวยงามนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดูลูกกระบะชัดเจนนะ ต้องมีนะ ลูกกระบะ ต้องมี เม็ดอาร์คนะครับ ต้องมีรอยอาร์คจากโรงงานนะครับ นี่นะครับตามนี้ นี่ต้องมีเก็บงานที่แซมบอกเห็นไหม สะโพกหลัง ด้านขวานะครับ แต่ตรงนี้เข้ามานิดนึง เก็บแค่ตรงนี้พอจะได้ไม่เสียนะครับ เนี่ยเก็บแค่ตรงนี้พอเป็นแซมเก็บแค่ตรงนี้นะ ส่วนคัสซีก็ตามนี้นะ ตามนี้นะครับคัสซี มีเล็กน้อยนะ นิดนึงนะสนิมนะครับผมอืม มาในดูด้านท้ายนิดนึง ตัว E นะครับ รุ่น E นะ อ่ะ ดูต่อ อ่ะ นี่ แม็กไลเนอร์โตโยต้าแท้นะ มาเราดูตะเข็บขวาก่อนนี่เห็นไหมตะเข็บสวยๆนี่เนี่ยสองจุดนะดูไว้ อันนี้หนึ่งจุดแล้วก็ สี่ อาร์ แล้วก็ข้างล่างสองจุด ขวาเป็นแบบนี้เนาะซ้ายก็ต้องไม่เหมือนกันเห็นไหมสันตะเข็บ สองจุด หนึ่งจุด แล้วก็ สี่ แอล เห็นไหมแล้วก็ข้างล่างสองจุดเนี่ยสวยงามนะท้ายเดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูข้างล่างหน่อยถ้อยเสียนะ ดูนะ เนี่ยดูเพลาต่างๆล้ออะไรอยู่ครบนะครับ ด้านซ้ายคันนี้สวยงามนะครับไม่ต้องเก็บชิ้นงานเลยนะ นี่ก็มีเห็นไหมนี่ก็มี แล้วนี่นี่ก็มีนะ มาต่อ ดึงให้หมดนะ เห็นไหม อ่ะดึงมาดึงดูให้หมดนะครับผม อืม อ่ะดูเบาะคนนั่งตึงอยู่เลยนะฝั่งฝั่งคนนั่งสวยงาม ซอกประตูสวยงามนะครับซอกประตูสวยงาม อึ๊บ ดึง รอยอาร์คอยู่ครบนะครับไม่มีประเด็นอะไร ที่ต้องกังวลนะครับ สำเนารถก็จะเป็นแบบนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า จดนั่งสองตอนท้ายวงเล็บแบบมีหลังคานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเป็นซื้อเงินสดก็อันดับสองเป็นชื่อคุณลูกค้าเลยนะครับผมนะเล่มอยู่ที่สำนักงานใหญ่อยู่แล้วนะ ภาษีตอนนี้ แปดพันสี่สิบเก้า บาทนะครับ ถ้าซื้อในนามบุคคลธรรมดาก็หารสองไป นะครับผม คอนโซลก็ประมาณนี้นะ แก้มสวยงามนะ โอเคผ่านนะครับคันนี้มาคันที่สอง สี่หนึ่งสามสอง คันนี้ไม่รู้สึกจะอยู่ เท่าไหร่อ่ะ หกหมื่น ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ คันไหนที่มีประเด็นตรงไหนก็จะแจ้งเลยนะไม่ต้องกังวลนะครับจะแจ้งตาม ที่แซมบอกเลยจะได้ไม่เสียเวลานะชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ฝาก็สวยเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยสติกเกอร์เห็นไหม ไม่มีสีพ่นแลบเข้ามานะครับรอยอาร์คอะไรอยู่ครบๆนะเห็นไหม รอยอาร์คต่างๆเนี่ยรูกลมๆคมๆนะต้องคมนะครับ สติกเกอร์ ใสมีอยู่นะ รูกลมๆคมๆไล่มาเลย หัวน็อตสวยนะ ตัว L ซอกสวย <coughs> ฐานแบตเตอรี่ ฐานแบตเตอรี่นิดนึงจะมีสนิมนิดนึงนะเห็นไหม น่าจะเป็นเกิดจาก ผู้เช่าเติมน้ำกลั่นแล้วมันเติมเยอะเกินไปอ่ะมันก็เลยเดือดออกมาเนี่ยเห็นไหมมีนิดนึงนะครับ สวยงามนะแผ่นเพจสติกเกอร์มอกก็แก้มสวยเหมือนกัน นะแก้มสวยไหมนี่ ชัดเจนนะคานก็ไม่เงาเช่นกันตัว L นะน็อตดำ มาร์คเมิร์กอยู่สติกเกอร์อยู่นะครับ ตัว R นะ เนี่ยอยู่ สวยงามนะ นี่ โลโก้โตโยต้าก็อยู่นะครับ เดิมๆนะตัว L นะครับ สวยงามนะ อืม คันนี้เท่าที่แซมดูเหมือนไม่ต้องเก็บงานเลยดึงนะนะครับเนี่ยคันเนี้ย อันนี้ยางดันลอปปี ยี่สิบสาม นะครับยางใหม่ด้วยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม เป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับ อันนี้เบาะสวย นะ เบาะสวยอยู่เลย นะ เบาะสีนี้ถือว่าสวยนะครับ เลขไมล์คันนี้อ๋อ แปดหมื่นสี่พัน ครับโทษทีครับ แปดหมื่นสี่พันหกร้อย นะ เข้าศูนย์ครั้งต่อไปที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะวิ่งได้ประมาณ สามพัน กิโลนะครับกุญแจรีโมทครบเหมือนกันแก้มสวยเหมือนกันนะครับ รอยอาร์คอะไรก็สวยงามเหมือนกันนะครับผมรอยอาร์คสวยงามนะครับ นี่สวยงามนะ นี่เหล็กประกบกันสามชิ้นนะครับสวยงาม ปิดก่อน ซอกสวยนะครับเนี่ยซอกสวย ไม่มีรอยพ่นสีแนบเข้ามาไม่มีรอยแกะนะครับเดิมๆนะ กุญแจครบนะครับส่วนภายในแซมขอข้ามไปเลยนะเพราะเป็นเหมือนกันทุกคันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ดู สันของเขาเห็นไหมชัดเจนนะเนี่ยชัดเจนเลยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมชัดเจนนะครับอืม อึ๊บ มาเราแง้มดู สวยงามนะ อืม อืม ดูคัสซีนะ อ่านี่นะ มาดูด้านท้ายนิดนึงเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า อ่ะ อ่ะมาดูตะเข็บด้านซ้ายก่อนนี่แบบนี้นะสองจุด แล้วก็นี่หนึ่งจุด สี่ แอล แล้วก็ด้านล่างสองจุดนะครับมาต่อ สองจุดคมๆเลยหนึ่งจุด สี่ อาร์ แล้วก็ สองจุด ชัดเจนนะครับท้ายเดิมนะครับ ดู นี่ ดูดีอยู่นะครับแหนบต่างๆเพลาต่างๆถ้อยเสียสวยงามนะครับ อ่านี่ก็มีนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับนี่นี่อยู่นี่ตามนิ้วที่แซมชี้นะอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ เนี่ยเนี่ยชัดไหมเนี่ยเนี่ยไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับ มา แง้มดู เนี่ยสวยนะเห็นไหมเนี่ยเหล็กประกบกันมันจะสามชิ้นอย่างเงี้ย เห็นไหมถ้ามันเกิดอุบัติเหตุต้องมีการโป๊สีเนี่ยมันจะมันจะไม่เรียบแบบนี้เลย คือเราจะดูออกอะครับ เอาง่ายๆถ้าแซมเห็นแซมก็จะบอกตั้งแต่ในคลิปแน่นอนไม่ต้องกังวลนะ บอกเลยนะครับไม่ต้องกังวล อ่า สวยงามนะสวยงามเหมือนกันเห็นไหม สวยงาม เนี่ยไล่มาครบเลยเห็นไหมครบครบเลยเนี่ยเหล็กเหมือนกัน ดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยาก อืม อ่าเห็นไหมไล่มา นี่นี่ก็แก้มสวยนะครับ สำเนารถมันก็จะเป็นเหมือนกันนะครับปีสองพันสิบเก้าเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเหมือนกัน นั่งสองตอนท้ายวงเล็บมีหลังคาหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าปกติเหมือนกันเนาะ มาคันที่สองผ่านละสวยเหมือนกัน มาต่อมาคันที่สามนะครับสี่สองเจ็ดศูนย์นะคันนี้คันนี้ก็สวยครับคันนี้สวยเลย นะก็เหมือนเดิมเราก็ไล่มาตั้งแต่สติกเกอร์ไม่มีรอยแกะไม่มีสีพ่นเข้ามารอยอาร์ตต่างๆสติกเกอร์ตาไก่หรือสติกเกอร์รองยางสวยงามนะ สวยเหมือนกันเลยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวมันมีอะไร ใบไม้อ่ะโอ้โหเนี่ยเนี่ยแก้มเกิมสวยเนี่ยผักสวยอะห้องเครื่อง สติกเกอร์เนี่ยแผ่นเพจ เนี่ยแก้มสวยโลโก้ชัดเจนนะครับอันนี้ฐานแบตเตอรี่สวยคันนี้ นี่สวยสวยนะ ตัว L นะนี่ สวยๆเลยนะครับสติกเกอร์โลโก้โตโยต้านะครับ ตัว R นะ สวยๆนะครับ ไล่มา แก้มสวย ตอนนี้สวยงามนะโลโก้โตโยต้าเห็นตัว R ไหม ตัว R อยู่นี่นี่ตัว R เห็นไหมตัว R นะครับผม ไล่มาเหมือนกันนะครับซ้ายขวาต้องเป็นเหมือนกันนะครับ อืม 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 คันนี้ยางดันลอปเหมือนกันครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับคันนี้นะปี ยี่สิบสอง นะครับ ภายในคันนี้ค่อนข้างที่จะ ถ้าเทียบกับสองคันที่แล้วคันนี้ถือว่าด้อยนะถ้าเทียบกับสองคันที่แล้วคันนี้ถือว่าด้อยกว่า นะครับกุญแจครบเหมือนกัน อันนี้เลขไมล์เลขไมล์น้อยนะ หกหมื่นสองพัน คันนี้ไมล์น้อย หกหมื่นสองพัน นะครับ ก็วิ่งศูนย์ข้างรอยอีกที่ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย วิ่งได้อีกประมาณเจ็ดร้อยกิโลนะเจ็ดร้อยโลซอกสวยเหมือนกัน ไล่มา สวยๆนะ ซอกสวยงามสวยงามนะเห็นไหมสติกเกอร์ต่างๆไม่มีสีพ่นเข้ามาไม่มีรอยแกะนะ ภายในคันนี้จะค่อนข้างที่จะนิดนึงนะชัดเจนนะบอกเลยนะครับ รอยอาร์ค หรือว่าเม็ดอาร์คหรือว่าเม็ดสปอตเนี่ยเรียกได้หลายชื่อมากนะครับนี่เห็นไหมมีอยู่นะครับ เบาะหลังคันนี้สวยงามนะครับ ดึงมา ดึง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 นะ อ่ะ อันนี้สวยงามเช่นกันนะโครงสร้างเขาสวยนะโครงสร้างสวยทุกคันที่แซมเลือกมานะครับ คัสซีนะ นะ อ่ะนี่นะ ดูดี นะครับ อึ๊บอ่ะด้านท้าย สวยงามสองจุดนะ หนึ่งจุด สี่ แอล สองจุด นะครับไล่มาสองจุด หนึ่งจุด สี่ อาร์ แล้วก็ สองจุดนะครับ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ก็ไปละรอยอาร์คนะครับ ไปละนะครับผม นี่นะหนึ่งมีเหมือนกันเห็นไหม ตามนิ้วที่แซมชี้เลยเห็นไหม นี่นี่นะ มา นี่ ฮึบ นี่ สวยนะครับผมสวยก็บอกว่าสวย อืม อ่ะดู โอ้คันนี้เบาะคนนั่งสวยงามเลยตึงเปี้ยเลยเห็นไหม แก้มก็สวย คอนโซลคอนโซลสวยซอกสวยงามนะ ซอกสวย อืม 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 อ่า อ่าสวย ทั้งสามคันโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับก็มีเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันนะครับผมแค่นั้นเองนะ เนี่ย คันนี้แทบไม่ต้องเก็บงานเลยมีรอยเหมือนสิวเลย นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวไม่เก็บดีกว่านะเอาสีเดิมจากโรงงานดีกว่าแค่นี้เองนะมาคันสุดท้ายละสี่สามแปดหกคันนี้นะ สี่สามแปดหกมา คันนี้ฝาก็สวยนะครับฝาสวยเหมือนกันนะครับสวยงามเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมมีเหมือนกันนะไล่มา หัวน็อตอะไรต่างๆนะครับซอกสวย นะครับ นี่นะ ฐานแบตเตอรี่สวยงามนะครับ ก็แก้มสวยนะเห็นไหม ฐานแบต เนี่ยไม่เงานะครับตัว L หัวน็อตดำมาร์กเอิร์กต่างๆสวยนะครับเนี่ย สวยๆนะครับ นี่นะ อ่ะ เห็นไหมชัดเจนนะต้องมีแบบนี้ข้างขวาจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู ข้างซ้ายจะเป็น แอล ดับเบิลยู นะ นี่ นะ นี่เห็นไหม โลโก้โตโยต้าชัดเจนตัว R นะมาเมื่อกี้ อาร์ ดับเบิลยู เนาะจะให้เห็นภาพกันชัดๆนี่ แอล ดับเบิลยู นี่เห็นไหม นี่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ อืม มา อันนี้ยางอะไรครับเนี่ย Firestone อันนี้ยาง Firestone ปียี่สิบสามตัวนี้นะยาง Firestone ปียี่สิบสามนะครับ เบาะคันนี้ก็ดูดีนะถือว่าพอใช้ได้ดีกว่า แต่สองคันแรกดูดีกว่ากุญแจครบเช่นกันนะครับ เลขไมล์แปดหมื่นสองนะคันนี้ไปแปดหมื่นสอง คันนี้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปเท่าไหร่วะ แปดหมื่นห้านี่แปดหมื่นห้านะครับผมแปดหมื่นห้านะ แก้มสวยเช่นกัน นะ ไล่มาเลยสวยงามนะครับ อ่ะ อึ๊บ เนี่ยเหล็กกระกบกันเห็นไหมเห็นไหม สามชั้นนี่ นี่เหมือนกันนะครับ ซอกประตูสวยเหมือนกันนะสวยงามเหมือนกัน ลมยางสวยงามเหมือนกันนะครับ ดูลูกกระบะก่อนแล้วกันนะลูกกระบะก่อน นะมีครบเหมือนกันนะครับ เบาะคันนี้เบาะภายในดูจะใช้ค่อนข้างเยอะกว่าถ้าเทียบกับสามคันที่แล้วนะสังเกตขี้ดงขี้ดิน นะ นี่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 สวยนะนี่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  สวยนะ นี่สวยงามนะครับ ดูคัสซีหน่อยคัสซีหน่อย อ่ะ อ่ะ มาดูด้านท้ายนิดนึง อึ๊บ เหมือนกันนะหนึ่ง สองจุด หนึ่งจุด สี่ แอล แล้วก็สองจุดนะนี่หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็นี่สองจุด หนึ่งจุด สี่ อาร์ แล้วก็หนึ่ง สองนะครับ อ่ะ อ่ะนี่นะมีนะเห็นเนาะ เห็นเนาะนะครับเห็นเนาะ นะครับ อ่ะ สวยนะ อ่ะ สวยงามอ่ะนี่นี่นี่ อ่ะ เบาะสวยงามอยู่นะครับก็ปีสิบเก้าเช่นกันนะปีสิบเก้าเช่นกันมีหลังคานะครับซอกสวยนะ ซอกสวยนะครับอืม อืม อ่ะ นี่ นะครับ อืม แก้มสวยนะ โอเค นะมาผ่านแล้วสี่คันอันนี้คือเป็นแบบ ก่อนที่จะล้างก่อนที่จะขัดสีนะเดี๋ยวพามาดูคันที่เก็บงานละขัดสีเรียบร้อยแล้วมาให้ดู นี่คันนี้ที่แซมเตรียมส่งนะ ปลายเดือนนะครับน่าจะวันอังคารลูกค้าจากระยองนี่คือล้างขัดสีเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ กิฟแบบนี้ดู นะครับนี่คือเตรียมส่งนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะครับผมดูห้องเครื่อง เนียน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 เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนียนเนียนเลยนะครับ ภายนงภายในก็ฟอกสปงสปาให้เรียบร้อยนะ อ่าดูอันนี้คือเตรียมส่งและคันนี้นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะ นี่ นะครับ นี่ นะ รับรองว่าจะได้แบบนี้ทุกคันนะครับพอล้างอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะหล่อๆแบบนี้ทุกคันเลย นะ เช็คภาษีให้ทุกคันแน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับผมโอเค นะคลิปนี้ประมาณนี้ทั้งสี่คันนะ รีโว่ Double Cab หรือว่าสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับปีสิบเก้า ไมล์เริ่มต้น หกหมื่น จนถึง แปดหมื่นสี่พัน นะ ราคาเท่ากันทุกคันครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อเงินสดไม่มีบวก VAT เลยเสียค่าโอนเพิ่มอีก สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมก็ทั้งสี่คันถ้าให้แซมเลือกนะ ถ้าให้แซมเลือกทั้งสี่คันนี้นะ แซมเลือกคันนี้นะคันแรกเลยอันนี้ คันนี้ดีกว่าสี่สามเจ็ดแปดแซมเลือกคันนี้นะคันแรก ถ้าให้แซมเลือกนะสี่สามเจ็ดแปด เบอร์หนึ่งเลย เบอร์สองให้คันนี้ครับสี่หนึ่งสามสองนะแล้วก็คันที่สามคันที่สี่ลำดับถัดไป ใครอยากได้รูปทั้งสี่การโทรมาก็แล้วกันที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับเดี๋ยวแซมส่งรูปและรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะทุกคนนะไปแล้ว ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะเซตนี้เซตสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับล็อตนี้ที่แซมคัดมาโอเคไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ